สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอ้อยจะมาเฮ็ดเมนูป่นปลาค้อจ้า ปลาค้อหนึ่งตัวจ้า ยายอ้อยล้างขอดเกล็ดเรียบร้อย หอมแดง กระเทียม พริกแดงจินดาจ้า ชูรส น้ำปลาร้าจ้า ต้นหอมผักชีหั่นไว้จ้า เสร็จแล้วก็เอากระทะตั้งไฟจ้า จะมาคั่วพริก หอม กระเทียม ยายอ้อยเอาเกลือใส่ไปนำจ้า คั่วไปกับหอม กระเทียม พริก คั่วไปจนกว่าว่าจะสุก พริก หอม กระเทียม เฮาก็สุกแล้วจ้า เอาประมาณนี้พอแล้ว ยายอ้อยต้มน้ำไว้ น้ำร้อนแล้ว เอาปลาลงต้มเลยจ้า ใส่ปลาลงไปแล้ว ยายอ้อยจะเอาน้ำปลาร้า ทั้งน้ำทั้งตัวจ้ะ ใส่ลงไปต้มกับปลานำ ยายอ้อยจะต้ม 30 นาทีจ้า ต้มปลามาครบ 30 นาทีแล้ว ปิดไฟเลยจ้า เฮาก็จะตักปลาขึ้นพักไว้ให้เย็น ค่อยมาแกะเอาแต่เนื้อปลาจ้า ปลาเฮาเย็นแล้ว เฮาก็มาแกะเอาแต่เนื้อปลาจ้า แกะเอาก้างออกให้เบิด เวลากินก้างจะได้บ่ติดคอ หลังจากเฮาแกะเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาตำพริก หอมแดง กระเทียมที่เฮาคั่วไว้จ้ะ ตำให้ละเอียดจ้า หลังจากเฮาตำพริก หอม กระเทียมละเอียดแล้ว เอาเนื้อปลาที่เฮาแกะไว้ลงใส่จ้า เฮาจะตำให้เนื้อปลากับพริกเข้ากันดีจ้า ตำพริกกับเนื้อปลาเข้ากันดีแล้ว ก็เอาน้ำซุปที่เฮาต้มปลาจ้า มาเทใส่ ถ้าชอบข้นก็บ่ต้องใส่หลายจ้า แล้วแต่ความชอบจ้า บางคนอาจจะชอบเปรี้ยว อาจจะบีบบักนาวจ้า แต่ยายอ้อยบ่ใส่จ้า เสร็จแล้วเราจะปรุงเลยจ้า ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ต้นหอมผักชี แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะมาซิมรสชาติป่นเบิ่งจ้า รสชาติพอดีเลยจ้า ได้ความนัวจากน้ำปลาร้าที่เราต้มใส่กับปลาไว้ ใส่ต้นหอมผักชีเพิ่มลงไปจ้ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยจ้า ป่นปลาค้อ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ป่นปลาค้อ กินกับส้มผัก แตงกวา บักเขือ กินกับข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวก็แซ่บจ้า เป็นอาหารง่ายๆ อาหารพื้นบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม